บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนระหว่างสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หน่วยทันตกรรมจิต
ในนามของสมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
เป็น
อาสาบุญญานุภาพเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคมในความอุปถัมภ์ของพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์สมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีและสมาคมครัวเชฟจิตอาสาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการมอบเงินสนับสนุนโครงการน้ำพระทัยพระราชทานโดยคุณพัทละสันวัฒน์จำนวน
นาทีประวัติศาสตร์นะครับเราจะเห็นเจ็ดองค์กร ยากจน ต่อได้นะครับกราบขอบคุณมากๆครับเป็นที่สุดของเรานะครับมีผู้สูงอายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา
สองแสน บาทภายในงานมีการแสดงบูธฝึกอบรมวิชาชีพโดยวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีบูธผลิตภัณฑ์ฝีมือคนพิการสำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์